คุยแป๊ป เรื่องบอลEP นี้นะครับจะไปพูดคุยแล้วก็สรุปผลงานของทัพช้างศึกทีมชาติไทยหลังแพ้ไต้หวัน1-0 แล้วก็การขาดธีราทร บุญมาทันแล้วก็ธีรศิลป์ แดงดาทำให้ทัพช้างศึกไร้รสชาติเหลือเกินพร้อมไปดูปัญหารุมเร้าของมาโน่ โพลกิ้งก่อนพาทัพช้างศึกลงป้องกันแชมป์อาเซียนในช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้นะครับก่อนไปติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกช่องทางพวกเราเหมือนเดิมนะครับโดยทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับลงอุ่นเครื่อง2เกมก่อนป้องกันแชมป์อาเซียนในช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้นะครับด้วยการลงสนามถล่มเอาชนะเมียนมา6-0นะครับแต่ว่าเกมล่าสุดเมื่อวานนี้เองครับสดๆร้อนๆทัพช้างศึกกับแพ้ไต้หวันบุดหวิด1-0นะครับซึ่งเกมนั้นก็เป็นเกมสุดท้ายนะครับของลีซอ ธีรเทพ วิโนทัยนะครับในการลงสนามในฐานะนักเตะอาชีพในระดับทีมชาติอีกด้วยนะครับซึ่งลีซอ ธีรเทพ วิโนทัยก็ได้มีโอกาสลงสนามไปราว 28 นาทีครับซึ่งแน่นอนครับผลการแข่งขันทั้ง2เกมอาจจะมีทั้งดีและแย่นะครับก็ถือว่าเป็นการบ้านให้มาโน่ โพลกิ้งกุนซือทีมชาติไทยต้องเร่งกำจัดจุดอ่อนครับก่อนที่จะตัดตัวผู้เล่น1คนออกจากทีมก่อนลงทำศึกครั้งนี้ครับเมื่อเจาะลึกไปถึงรายละเอียดของเกมนะครับต้องบอกว่าการขาดหายไปของธีราทร บุญมาทันสารัชอยู่เย็นแล้วก็ธีรศิลป์ แดงดาในเกมล่าสุดนะครับส่งผลกระทบต่อทีมเหลือเกินครับโดยเฉพาะในรายของอุ้มและก็มุยครับอุ้มในเกมแรกกับเมียนมานะครับเขาถูกส่งลงสนามเล่นเป็นกองกลางนะครับก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่เขาลงเล่นบ่อยครับกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ซึ่งอุ้มเองครับมีอิทธิพลเป็นอย่างมากกับแดนกลางของทัพช้างศึกทีมชาติไทยครับเพราะ vision ในการเล่นของเขาทำให้เกมของทีมชาติไทยเป็นไปอย่างไหลลื่นนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขณะที่มุ้ยเองครับไม่ต้องบรรยายสรรพคุณมากมายครับเขาเก็บบอลแล้วก็ยิงประตูได้อย่างเฉียบคมอยู่แล้วครับแต่ว่าการขาดหายไปของทั้งสองคนในเกมกับไต้หวันนะครับเห็นได้ชัดว่าการชิงแชมป์อาเซียนหากเจอคู่ต่อสู้ที่คุณภาพไม่ห่างกับทีมชาติไทยมากและทั้งสองคนหรือว่าคนใดคนหนึ่งไม่มีชื่อนะครับในกรณีที่โดนแบนหรือว่ามีการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆแล้วก็สภาพร่างกายไม่ฟิตอาจจะส่งผลต่อการคว้าชัยชนะในเกมนั้นๆด้วยนะครับแล้วก็มันจะส่งผลกระทบต่อการป้องกันแชมป์ของทีมชาติไทยในบั้นปลายด้วยนะครับเพราะว่าการแข่งขันครั้งนี้นะครับกลับมาเล่นแบบเย่าเยือนด้วยนะครับตรงนี้มาโน่ โพลกิ้งเองก็ต้องตีโจทย์ให้แตกนะครับแล้วก็ต้องหาแผนสำรองไว้เพื่อเหลือเผื่อขาดนะครับโดยเฉพาะตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าหากเกมไหนต้องการจังหวะชี้เป็นชี้ตายนะครับเมื่อไม่มีมุ้ยโอกาสชนะคงยากเหลือเกินนะครับเพราะว่าเกมล่าสุดกับไต้หวันเห็นได้ชัดมากนะครับว่าทีมชาติไทยมีโอกาสสร้างสรรค์โอกาสมากมายนะครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็นสกอร์ไม่ได้แม้ว่าทีมจะมีผู้เล่นกองหน้าที่มีประสบการณ์แล้วก็ เป็นนักเตะพลังหนุ่มไฟแรงอย่างอดิศักดิ์ ไกรษร ปรเมศวร์ อาจวิไลหรือว่าธีรศักดิ์ เผยพิมายนะครับแต่ว่าทั้ง3คนฟอร์มการเล่นก็ยังลุ่มๆดอนๆนะครับก็ยังไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่มาโน่ก็ต้องตีโจทย์ให้ดีนะครับโดยเฉพาะการเข้าทำที่ต้องมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมนะครับอีกหนึ่งปัญหาก็คือเรื่องแบ็คขวาครับซึ่งมาโน่ โพลกิ้งเรียกแบ็คขวาอาชีพมาเพียงคนเดียวนั่นคือศุภนันท์ บุรีรัตน์ขณะที่จักรพันธ์ ไพรสุวรรณเองนะครับแม้จะเล่นตำแหน่งนี้ได้แต่ก็ตำแหน่งถนัดของเขาก็คงเป็นตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟนะครับแต่ในเกมอุ่นเครื่องกับเมียนมานะครับเจ้าตัวเจ็บจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามนะครับทำให้ทางมาโน่ โพลกิ้งนะครับเลือกส่งเจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์ลงสนามในเกมอุ่นเครื่องกับไต้หวันนะครับขณะที่จักรพันธ์ ไพรสุวรรณเองก็ถูกขยับไปเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาฟซึ่งแม้เจริญศักดิ์จะเคยเล่นตำแหน่งนี้มาก่อนนะครับแต่ว่าจุดเด่นของเจ้าเท่ก็คือเกมรุกไม่ใช่เกมรับแต่อย่างใดนะครับแน่นอนครับเกมอุ่นเครื่องพอถูพอไถได้นะครับแต่หากจะส่งลงเป็นตัวจริงเกรงว่าจะกลายเป็นจุดอ่อนในแนวรับมากกว่านะครับจุดนี้แอบเป็นห่วงมาโน่อยู่ไม่น้อยนะครับหากศุภนันท์ไม่ฟิตตัวเลือกคงเหลือแค่จักรพันธ์ ไพรสุวรรณซึ่งโปรแกรมการแข่งขันที่ทีหากใครเจ็บขึ้นมาเนี่ยก็เรียกได้ว่างานเข้าอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามาโน่จะแก้ไขแล้วก็เตรียมทีมชาติไทยให้สมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนนะครับก่อนลงป้องกันแชมป์อาเซียนในครั้งนี้นะครับส่วนแฟนฟุตบอลชาวไทยอย่าลืมให้กำลังใจทัพช้างศึกกันเยอะๆด้วยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เรามาพูดคุยกันเบาๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคุยแป๊บไว้ด้วยครับ